เบสตงตง เสิร์ฟความหวานหย่อนกันผ่านสตอรี่ไอจี หนูลืมกระเป๋าตังพี่ตงเลี้ยงที ตงตงตอบแบบนี้ เบสตงตง หวานไม่แผ่วเสิร์ฟความหวานผ่านสตอรี่ไอจีแฟนๆจิกหมอนกันหนักมากสำหรับคู่จิ้นนอกจอสู่คู่จิ้นในจอ ล่าสุดสาวเบสได้ลงอวดโมเมนต์หวานๆหนุ่มตงตงผ่านสตอรี่ไอจีซึ่งทั้งสองก็พากันไปนั่งคาเฟ่สุดชิลที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ แถมยังพูดหยอกล้อกันว่าไม่มีตังให้เลี้ยงกันด้วย โดยสาวเบสได้พูดหยอกขึ้นมาว่าไม่มีตังลืมกระเป๋าตังให้พี่ตงเลี้ยงได้ไหม ส่วนทางหนุ่มตงตงก็ได้พูดว่าไม่มีตังเหมือนกัน ธนาคารเข้าไม่ได้ให้สาวเบสเลี้ยงด้วย งานนี้บอกเลย น่ารักมากๆ ปิดท้ายด้วยการเลี้ยงมื้อนั้นหนุ่มตงตงเป็นคนเลี้ยง